ก็กล่าวสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนด้วยนะฮะวันนี้อยู่กับลิและเกม The Mimic คือไม่รู้หรอกว่าเกมนี้มันเกี่ยวกับอะไร เอาเป็นว่าเดี๋ยวเล่นๆไปเดี๋ยวก็รู้แหละเนาะ Let's go man. โอ้ว้าวกราฟิกของฉัน โอ้โห realistic จริง อือหือ อือหือ เราต้องเริ่มยังไงเหรอ How to เริ่ม the game อะอ๋อ คือเดินตั้งนาน Play คือจะบอกว่าที่ผ่านมา คือที่ คือลี่เคยพยายามอยากเล่นเกมนี้นะ แต่ติดปัญหาที่ว่า ล็อบบี้มันทำยังไง คือมันสับสนกับล็อบบี้แบบว่ามันมีตรงนู้นแล้วก็ตรงนี้แบบมันมีหลายที่เกินไป แล้วลี่ไม่รู้ว่าลี่ต้องกดตรงไหนอะไรยังไงเงี้ยลี่ก็เลยออกไม่เล่นเลย Cinematic สุดๆ Press space to skip โอเค คือไม่ได้รู้story อะไรเลย คือ skip อย่างเดียว คือพี่มีโอกาสตายสูงไหม Objective ไปที่ออฟฟิศ ออฟฟิศอยู่ที่ไหน ออฟฟิศอยู่ที่ไหนเหรอ โอ้ sprint sprint ยาวอยู่นะเนี่ย แสดงว่าวิ่งเยอะหรือเปล่า อ้าว พี่เข้าไปไหน พี่ทำอะไร หากุญแจหาทำไม Complete the tutorial อันนี้คือ tutorial เนี่ยหนึ่งกุญแจเรียบร้อย Hello you โอ้ปิดประตู It hurts to see อะไร like this, brother. I wish I had a little more time to tell you my regrets. I won't rest until I find out what really happened in Aogashima อะไรสักอย่าง อ่านไม่ออก <laughs> อ่านไม่เป็น อ่านไม่ถูก อ่านไม่ได้ Oh my god พี่ผอมขนาดนี้เลย ไม่ใช่คน ถ้าจอมนะ ฮัลโหล The moon looks a little strange tonight. I should be arrive pretty soon. อันนั้นคือ อันนั้นคือ moon เหรอ ทะเลเป็นสีเลือ Oh my god, Titan. The hell? เออ What is this? อันนี้คืออะไร อะไรอะ Seek out a book. C to crouch เอ้ย <laughs> C to control to crouch เราต้องกดค้างด้วยนะ Oh my god คือเราต้องหาอะไรนะหนังสือ I mean a manga some ฮะ อ่านไม่ทัน I need to find out where I uh, also I was hallucinating hallucinating earlier. The thing that destroyed my ship can't be real, right? Uh-huh. At least my limbs are still intact. Uh perhaps I can look around and ask the owner of this place for help. คือใครมันจะอยู่ในที่คล้ายๆอย่างเงี้ยเหรอ Hello อ๋ออันนี้ห้องอะไร อันนี้อะไร อันนั้นอะไร ไม่ไว้ใจ everything surrounding feel เดียวกันกับเปตาเปตาเลย อันนี้คืออะไรมีอ๋ออ๋อพี่ติด พี่ พี่อ่าได้ละ เปิดประตู เปิดประตู โอ้ ปิด ปิดประตู ปิดประตู The rats are poisoned by the well. For her to consume, you must ring a bell. แล้ว where to ring the bell คะ Where is the bell first of all? ทำไมเสียงต๊อกต๊อกแต๊กแต๊กมันอยู่ใกล้ขึ้นขออ่านทางนี้แล้วกัน พี่ไม่ไว้ใจประตูอะ In a small village there live two orphan sister. อ่า มีสองคน The two sisters live in poverty and constantly starve themselves. อือฮึ One day Mio the young the younger arrived home overfilled with joy. อ่า ถูกหวย Rin the older one become skeptical about her. She questions Mio but was never told by told why Mio was so joyful. อ่า As the day went by, Rin come to a final thought that Mio must have been eating well without her. อ่า Jealousy overtook Rin and to satisfy her insatiable hunger, she consumed her own sister. อ้าว Rin come to a realization that Mio has been secretly saving money for the both of them. สำนึกไหม She became haunted with extreme guilt, leading to a mysterious appearance of a second mouth on the back of her head. อุ๊เป็นตาย่านจังเลย It was the mouth of Mio who constantly wailed for food, otherwise Rin would ache in extreme pain. อ่า เป็นไงล่ะน้อง Poison โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย มานี่ ได้แล้วจะทุยหนึ่งตัวไงต่อ เราควรเดินออกไปใช่ไหม เราต้องเดินออกไป พี่กลับมาที่ห้องหนึ่ง ไม่รู้ห้องใคร ห้องอะไร ห้องที่ไหน ราตาทุยที่สอง เก็บ ทำไมหัวใจพี่เต้นเงียบ เงียบ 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 เงียบเงียบ พี่เก็บไม่ได้ โอ้แล้วต้องเอาหนูไปไว้ตรงไหนก่อนเหรอ ถึงจะเก็บอีกตัวได้ วิ่งกลับไปห้องเดิมทั้งนั้น Room with Room with สัน Rooms with ชิมนาวา will protect you ชิมนาวาคืออะไรเนี่ยเหรอ ถ้าไม่ใช่ชิมนาวาก็ว่าไป ถ้าเป็นชิมนาวาก็ อ่ะ ดูดิ เออ ใช่จริงด้วย แล้วคือต้องเอาหนูไปไว้ไหนอะตื่น คือเราต้องเอาหนูไปไว้ไหนอะคำถามแรกคือพี่ไม่รู้ว่าพี่ต้องเดินไปไหนอะตอนเนี้ย คือมีหนูอีกตัวหนึ่งอยู่ในนี้แต่พี่หยิบไม่ได้ แสดงว่าพี่ต้องเอาหนูไปไว้ไหนสักที่ก่อน นางอยู่ทางนี้ นางอยู่ทางนี้ วิ่ง วิ่ง เปิดประตู ห้องนี้ไม่มีชิมลาวาตาย แสดงว่าเราต้องหลบมุมเงี้ยเหรอ นางถึงจะไม่รู้ว่าเราแบบ ห้องนี้มีชิมนาวาห้องนี้มีชิมนาวา ห้องนี้มีชิมนาวา เปิดประตู โอเค พี่อ๋อ จับหนูแต่หนูมันยังไม่โดนน้ำพิษน้ำอะไรไงตรงนี้คือมีน้ำพิษ เราต้องไปหยิบหนู แล้วก็เติมพิษใส่ ไงเจเสื้อแดง ชื่ออะไรนะลืมละ ลินปะ ลินหรือมิโอนะ มิโอคือน้องใช่ไหมลินคือพี่สาวพี่สาวคือคนที่อิจฉาน้องลินใช่ชื่อลินส้มแมนดาริน น้องแมนดาริน ทำอะไรได้เนาะอุ้ยนั่นเนี่ยปากโอ้ my god เราสามารถซูมลูกตาได้ไหมไม่ได้ เราต้องต้มหนูเหรอ วิ่ง วิ่ง วิ่งวู้ คือพี่ตะโกนดังไม่ได้ไงคือ ข้างห้องมีคนอยู่พี่ต้องค่อนข้างที่จะแบบ try not to scream อะสุดๆเลยนะพี่ไม่สามารถแบบ แบบตะกี้ได้เดี๋ยวนะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่อีกทีอีกที The rats are poisoned by the well ซึ่งเราไปที่ well จริงๆก็คือไปไอไอที่ตักน้ำ something อะ นั่นอันนั้นคือ the well for her to consume you must ring a bell ระฆังอยู่ไหน โอ้ my god นาง teleport โกงนี่ปะใช่ไหมระฆัง ไม่นี่มันป่าตอนนี้ย้อนกลับมาห้องเดิมอีกแล้ว คือนางอยู่เหรอเนี่ยนางแคมป์ละขนาดน่ะ เห็นไหมเขาอยู่ห้องเดิมอะ โอเคไม่มีระฆังไม่มีระฆัง นี่ก็ไม่มีระฆัง นี่ไงระฆัง วิ่งกลับ จุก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  จุกโอเคตอนนี้เรารู้แล้วว่าระฆังอยู่ตรงไหนทีนี้เราต้องวิ่งกลับไปเอาหนูตัวเดิมแล้วก็ไปใส่อันอีก จังหวะนี้เราไปเอาได้ จังหวะนี้เราวิ่งกลับไปละ ครั้งนี้ไปจริง เอ้ยหยิบสิ ทีนี้เราต้องวิ่งไปที่น้ำอันนั้นซึ่งเราวิ่งไปทางเนี้ยตอนแรกแล้วก็วิ่งไป ขวาแล้วก็ขวาขวาอย่างเดียวสแปมขวา ไม่ใช่สแปมขวาขวาแล้วก็ซ้ายโอเคพี่จำผิดขอโทษ ขอโทษปวงชนชาวไทยทีนี้เราต้องวิ่งกลับแต่หนูอีกตัวหนึ่งอยู่ไหน อันเนี้ยปัญหาเรายังหาไม่เจอไงเราจะวิ่งกลับไปเลยเหรอ อุ้ยระฆังปึ้ง มีห้องไหนเรายังไม่ค้นนะ แล้วห้องที่ต้องสำรวจคือไม่มีชิมไง ไม่มีชิมอยู่หน้าประตูไง ความซวย อ่ะ ซ่อมประตู โอเคเดี๋ยว ห้องระฆังห้องอันนี้ เรายังไม่ไปห้องนี้เลย เปิดประตู เปิดได้ไหม ทางออกปะเนี่ย ใช่ ชัวร์ คือมันยังเหลือห้องไหนที่เรายังไม่ได้ไปอ่ะ นึกไม่ออกจริงจังจริงจังอะเนี่ย แบบนึกไม่ออกเลยว่าเราต้องเราต้องเราเหลือห้องไหนที่เรายังไม่ได้ไป คือเหมือนไปทุกห้องแล้วอะเหมือนลิไปทุกห้องแล้วอะแต่ว่าลิไม่รู้ว่ามันอยู่ไหนอีกตัวหนึ่งอะมันหายากจังเลย ไม่ใช่หลุดเข้าไปในท่อหรืออะไรอย่างงี้แล้วเหรอ หรือหลุด map หรือหนูตก map หนู teleport หนู invisible เหรอ หนูเปิดโหมดอมตะลอยได้หรืออะไร คือทำไมมันหายากขนาดนั้นนะ คือมันยังมีห้องไหนที่เราไม่สำรวจ มันมีอยู่เหรอ <gasps> น้ำน้ำนี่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  มันมีอีกประตูปะ ใช่ จีเนี่ย มันอยู่นี่ตั้งนะ อะไร ตัวสุดท้าย อีกนิดหน่อยพี่จะชีตแหละ แต่ว่าไม่ต้องละตอนนี้ คือทางนี้ ที่เป็นห้องระฆัง เรียบร้อย ทำอะไรต่อ กลับไปอ่านหนังสือเหรอ เอ้ยพี่แกหาย เอ้ยพี่แกหายเลยครั้งเนี้ย ไม่ได้ยินเสียงทงเสียงเท้าแสดงว่าเราต้องไปที่ไหนที่หนึ่งเลยทีเนี้ย ประตู ได้เวลาละ Freedom อ่า You dare try to trick me with rodent. You upset me oh. จังหวะรันปะจังหวะวิ่งไหม ใช่ไหม อืม ก็จะไม่ใช่เหรอ เปิดประตู วิ่ง พี่เล่นดอมาก่อน ไม่รู้ซะแล้วว่าพี่ตึงขนาดไหน ออกไป ชุบ เออ ไม่ดงไม่ดอชมันละ วิ่งสวนเลย โอ้ พี่เหนื่อย พี่รอด This place These things they surely not people. Roar เออแล้วไปไหนเนี่ย ไปเปิดฟงไม่เปิดไฟมองเห็นไปทางอะ พี่ต้องกระโดดลงไปเหรอ ยิปปี้ อ้าว เฮ้ย เฮ้ย อ๋อ เขาไม่ได้ให้โดดลงน้ำ เขาให้เดินบันได ลิ ไม่มีตาอีกแล้ว เอ้า What do you mean hi? Oh my god โอมจงมองไม่เห็น โอมจงมองไม่เห็น อ่ะโอ้โห หลบตามต้นไม้ปะ เดานะ โอมจงมองไม่เห็น เราต้องซ่อนอยู่ในกลุ่มหญ้า นางถึงไม่เห็น ปะ ใช่ไหม เอ้ย นางไม่เห็นในที่ในที่เป็นหญ้า โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว วิ่ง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  ซ่อน แล้วไปไหนต่ออ่ะ โอ้โห ไป พี่วิ่งเร็วกว่านี้ได้ไหมอ่ะ พี่วิ่งช้ามากเลยพี่รู้ไหม ไปเลยไปเลยไม่ต้องหยุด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  อืม แล้วอยู่ไหนอีกเนี่ย ก็ไม่น่าจะง่ายขนาดนั้นปะ โอ้ ตลกไหม ตลกไหม คือมาบอกพี่ตอนเนี้ยตลกไหม อีกนิดเดียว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 คือบอกตอนกลางทางอะแบบ รัน มีอีกใช่ไหม ต้องทำอะไร นอน อ่านหนังสือ ค้นหนังสือ ไขปัญหาแก้ปริศนา สกูปี้ดู เข้าบ้าน เดินตรงไปเงี้ยเหรอ เดินตรงไปเหรอ Hello you guys มีแครอท มีข้าว มี บีทรูทไหม อะไรอะ Casper a visitor I've never seen your kind around here because I'm not that kind like I'm not your kind absolutely <laughs> อะไร you're looking for a boat leaving so soon already ถูกต้อง ฉันไม่อยู่หรอกที่เนี่ย I haven't seen one around maybe you can speak with old man Kenio ใครอีกอะ Old man Kenio knows everything although he can get a bit grumpy sometimes พาพี่ไปแทนได้ไหม If you wish to speak with him he's by the river.
แคนิโอ นั่นเหรอแคนิโอ บนบ้านนั่นเหรอ ใช่ไหม Because that is definitely not the one I want to talk to นะ แล้วเข้ามาทำไมในเมื่อเราได้ยินริเวอร์อยู่ฝั่งหนึ่ง เออ โอ้โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะพี่พี่คะ เนี่ยเหรอ ลุงคะ ลุง You reek of a human sense. I have no I have not seen one in ages. A week mm. Like you managed to get past the great new new ทำไมพี่ฝรั่งเศสอะ Noor Noor อ่านไม่เป็น How about you bring me something in return for all of these questions? Steal a Seishin orb guarded by the blind witch. Then I'll tell you what you need to know. I would steal the orb myself, but the key they're always watching. Return back to me once you have it. หนูคงจะตุยเย่นะ ลุง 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 คือลุงตัวใหญ่กว่าหนูอะลุงไม่เดินไปเอา ลุงให้หนูไปเอา ซึ่งหนูตัวเล็กแค่นี้ Open the door หากุญแจ กุญแจอยู่ไหน ถ้าเราอยู่ใต้นี้เรารอด จำไว้ ลิจำไว้ แล้วกุญแจอยู่ไหน บ้านใครอีกเนี่ย ขออนุญาตค่ะ โอ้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  ให้เดานะ ใช่ไหม มีกุญแจไหมเอ่ย พี่เสียงกุญแจไว้ไหนไหมคะพี่คะ ไม่มีค่ะ แล้วไปไหนต่อ หลังที่ โอ้โห พี่ไม่ พี่ไม่กลัวมันทิ่มตาหน่อยเหรอ เดินเข้า เดินเข้ามาในประตูแล้วแบบ อีอะอะไรอีกเนี่ย แต่ละโพส อันนี้โพสยังไงอะว้าโอ้อุ้ยอุ้ยฮ่าฮ่าตลก ฮัลโหล What's up man? What's going on outside? ใครอะไรกัน Calm down นะ ใจเย็นก่อนพี่น้อง คนไทยด้วยกัน หลังนี้ก็ไม่มีกุญแจ แล้วหลังไหนมันจะมีอ่ะ โอเค Hello อู้อันนี้อะไร What is that? Can I go through? No. ว้าเจ๊เจ๊คะ หนูคุยด้วยได้ไหมคะเจ๊ อย่าว่าเราต้องวาดให้ เสร็จแล้วค่ะ อ๋อ เรา paint แล้วไงต่อมีกุญแจไหมคะ หรือว่าจ้างหลอกใช้หนู paint เฉยๆ ไม่คุยด้วยแล้วหนูงอน ข้อหาไม่ให้กุญแจ งอนเจ๊หนูไม่มาเที่ยวบ้านเจ๊อีกแล้ว เอ่อ บ้านใคร โอ้โห กระทายากเกินอ้าย โอ้ ว้าว ว้าย ไม่ได้กุไม่ได้น่ากลัว วิ่งยาว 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 วิ่ง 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 Open the door. Let's go. Check other houses first. What do you mean? Let me go out then. Solve the puzzle. What do you mean? โอ้ยอะไรอะ light light แล้ว วิ่ง light แล้วไงต่อ โอ้ คือพี่ต้องทำอะไรอะพี่ไม่เข้าใจ อย่าว่าเราต้องดูรูปภาพก่อนเข้ามาเนี่ย ใช่ไหม ฉันจำได้ว่าฉันเห็นภาพนี้ เอาใหม่นะ โอ้โห โอเคเดี๋ยวคือเมื่อกี้ puzzle ที่นางให้ทำอ่ะ คือเราต้องดูรูปภาพใช่ บ้านนี้มีรูปภาพไหม นี่ไง เราจำรูปนี้ได้ ก็ว่าอยู่ทำไมมันไลท์ขึ้นได้แค่เดียว แต่ว่าหนึ่งมันไลท์ไม่ได้ โอเค เรามีรูปนี้ ถ่ายรูปได้ไหม เอาพี่ พี่ชาย เอ่อมันก็ไม่จำเป็นที่ต้องทำเสียง ไม่จำเป็นนะ
อย่าทำอีก
โอเค เราได้ภาพ เราได้ภาพใส่ iPad เรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราแค่ต้องเลื่อน เริ่มตั้งแต่ภาพไหนอะทีนี้เราต้องจุดไฟ โอ้โหภาพนี้ภาพที่หนึ่งโอเค ภาพที่สองเกินตะกี้นี่ใช่ภาพที่สอง ไม่ใช่ วายวายไม่ใช่ภาพนี้ ภาพนี้ สอง เจ๊มาแล้ว เจ๊เขาลงมาแล้ว เจ๊เขาลงมาแล้ว iPad ภาพสามเขื่อนข้างบน ไม่ใช่ นี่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 สาม สวย ภาพที่สี่ ภาพที่สี่อยู่ข้างล่าง เฮ้ย เฮ้ย เจ๊ เฮ้ย ดูบั๊กอยู่ไหนของข้างล่าง ภาพนี้ ข้างล่างหรือตรงกลางอะ อันนี้ อันนี้ นี่ นี่ นี่อีกอันโอ้ สีเขียว นี่ปะใช่ ได้แล้ว ครบ ทีนี้เราแค่ต้องจุกเจ๊ ไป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  กด ตึงไง ลุง ลุงเอามาให้แล้วลุง เอ้า
แล้วหนูมาไหนอีกเนี่ยลุงลุงพาหนูมาไหนอะ
พี่เป็นตัวอะไรอ่ะ I've been watching you just like the rest of them. Oh boy, old man Kenyo couldn't resist the money, did he now? Yeah ฝึก ฝึกเขาเรียกว่าอะไร voice acting เออ นะด้วยการอ่านพวกนี้ You don't understand? You will soon. Old man Kenyo sure did send you to a boat. แล้วพี่ต้องไปไหนอ่ะ อย่าว่ารันอีกนะ คือไม่ได้ตกใจแต่ว้าวอ่ะ แบบ เอ๊ะ เออ What is that? Where am I supposed to go เนี่ย Light up the candle. What do you mean? มี candle สองอัน The air is thin. Replenish replenish your oxygen. Utilize your crouching. ทำไมพี่ต้อง utilize my crouching อ่ะ Why do I need that อ่ะ แสดงว่า แสดงว่าต้องห้ามส่งเสียง ตายละ อ๋อเตออ๋อหลอดออกซิเจน โอ้โห พวกออกซิจงออกซิเจนทั้งหลายเนี่ยน่ากลัวนะ จริงจังอันเนี้ยจริงจัง อุ๊ย อันนี้น่ากลัวแล้ว อันนี้น่ากลัวแล้ว อันตะกี้ไม่เท่าไหร่ อันนี้น่ากลัวแล้ว นี่คืออะไร อ๋อ candle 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 หนึ่ง วาย วิ่ง เอ้าโอเค คือตัวนี้เราไม่ต้องไปสนใจเลย เราสนใจตัวข้างล่าง ตัวข้างล่างเหมือนจะไม่เห็นแต่เห็น you know somehow อะ ถ้าเราอยู่ในลิฟต์คือทำอะไรไม่ได้ปะ เดานะ คือมันจะติดไฟยังไงอะ แล้วออกซิเจนมีจำกัดด้วย ได้ยินว่าอะไรหรือปะ อันยองอาเซโย พี่เห็นหนูไหมคะพี่ ไม่เห็นนะ ไม่เห็นนะ โอเค ถ้าเราเสียงใกล้ๆเนี้ย เขาจะเห็นเราไหม ขอให้ไม่เห็น
แล้ว
คือมันจะทำยังไงอ่ะ ยังไงเขาก็เห็นเราอ่ะ
มันเป็นไปไม่ได้อ่ะ
หรือเราต้องจุดตั้งแต่ตัวนี้ อ๋อ เราต้องจุดตั้งแต่ตัวนี้ โอเค ดันเป็นคนละจุดอีก โถเอ้ย อุ๊ย อ๋อ เขาเข้ามาไม่ได้ ไม่น่า เอ้า จังหวะที่นางไปทางนี้ เราจะไปจุดอันนี้ แล้วก็วิ่งกลับเข้ามาเข้ามาในลิฟต์ ใช่ไหม หรือเราต้องวิ่งไปไหน จุด ทันเว้ย อู้ จุก เราต้องไปเก็บอันใกล้ที่สุด เราต้องเริ่มจากอันเนี้ย จริงๆอ่ะ อันนู้นมันไกลเกิน ไม่มีทางที่จะคานไปก่อนที่มันจะแบบจับเราได้อ่ะ รอจังหวะที่ไปฝั่งนู้น เราต้องไปฝั่งนู้น จังหวะที่ผ่านไปเลยอ่ะ เราต้องออกไปแล้ว อุ้ย เก็บไปอีกหนึ่ง
เฮ้ย
โอ้โห เฮ้ย ลองอันนี้ดิ อุ้ย พี่เริ่ม พี่เริ่มท้อแล้วอะ เอิ่ม พี่ค้างอะ อย่าบอกนะว่าต้องเริ่มใหม่ตั้งแต่แรก
พอ
และนี่ก็คือ The Mimic ใน ROBLOX นะทุกคน ครั้งนี้ไม่เหมือนทุกรอบนะ ปกติจะเล่นตอนเช้าใช่ไหม ครั้งนี้เล่นตอนกลางคืน แล้วก็ปิดไฟรอบห้องเปิดแค่ไฟข้างหน้า คือเกมนี้มันก็สนุกนะ แปลว่ามันแบบ เขาเรียกว่าหนึ่ง chapter มันไม่ได้มีแค่แบบเราต้องวิ่งแล้วก็ซ่อนวิ่งแล้วก็ซ่อนวิ่งแล้วก็ซ่อนอย่างเดียว แต่มันมีทั้งวิ่งเฉยๆแล้วก็ซ่อนเฉยๆด้วย แล้วก็ เอ่อ มันไม่ได้มีแค่แบบ mechanic ซ้ำๆเดิมๆอ่ะ มันมีอย่างหนึ่งเข้ามาอีกก็คือในเรื่องของไขปริศนาอะไรพวกนี้ใช่ไหม ซึ่งมันแบบมันหลากหลายอ่ะใน chapter เดียวกัน เออ แต่อีกอย่างหนึ่งที่ค่อนข้างค่อนข้างที่จะศูนย์เลยก็คือในเรื่องของตัวละครนะ เวลามันวิ่งอ่ะมันบางทีมัน respawn ใกล้เราเกินไปอ่ะ ไอตอนที่เราวิ่งออกไปข้างนอกเราจะจุกเราจะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมมันจะอยู่แค่เลาะเนี้ย บางทีมันก็วิ่งอ้อมแหละ แต่มันอยู่แค่เนี้ย บางทีอ่ะ มันก็เลยแบบ โอ้ ก็จะวิ่งยากเกิน แต่ก็อาจจะเป็นที่ลีเล่นไม่เป็นเองด้วยนั่นแหละ จะโทษเกมเลยก็ไม่ได้ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งลิงก์ด้วยนะ สำหรับใครที่อยากเล่นเกมนี้เดี๋ยวลีจะทิ้งลิงก์ไว้ใน description อีกรอบเหมือนเดิม ทุกรอบ ไม่มีอะไรแล้ว บ๊ายบาย มัว